สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆน้องๆนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกช่องทาง ขอบพระคุณทุกยอดวิวเนาะที่ติดตามกันนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แตะที่กระดิ่งไว้ด้วยนะสำหรับช่องทางของ YouTube ของร้านเกจิมหาเวทนะคะ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมเนาะ เป็นแจกวัตถุมงคลนะคะ หรือว่าจะเป็นกิจกรรมโปรโมชั่นนะคะของทางร้านก็จะได้เห็นกันแบบว่าทันเวลานะคะที่จะร่วมกิจกรรมกันนะ ก็อย่าลืมแตะที่กระดิ่งเอาไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ค่ะ กระแสก็ยังคงร้อนแรงอยู่เช่นเดิมนะคะปาว่าน่าจะเป็นติดอันดับเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับในสายของหลวงปู่บุญมาเนาะหลวงปู่บุญมานะคะที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ แรงดีไม่มีตกไม่มีแผ่วเลยราคานะ ราคาและประสบการณ์นะคะ ถือว่า พี่ๆนะคะน้องๆหลายหลายหลายท่านเลยค่ะ ที่ยังชอบรุ่นนี้แล้วก็ยังที่จะ ค้นหาเนาะมาไว้ครอบครองบูชานะคะ วันนี้น้องปาเจอแล้วค่ะ เจอรังของรุ่นนี้แล้วนะคะ ซึ่งก็เหลือน้อยลงไปทุกทีแล้วค่ะ เหลือแค่อย่างละเหรียญเท่านั้น ก็ไม่มีแล้วค่ะ หมดแล้วหมดเลยสำหรับรุ่นนี้ถือว่าเป็นเหรียญเสมายอดนิยมติดอันดับเลยก็ว่าได้ น่าจะเป็นอันดับขึ้นอันดับหนึ่งเลย ก็ได้ก็ว่าได้นะ เพราะว่าขึ้นอันดับหนึ่งของหลวงปู่บุญมาเลยก็ว่าได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ประสบการณ์เยอะมากๆสำหรับเหรียญเสมารุ่นชนะศึกค่ะ นี่ ตามนี้เลย เสมาชนะศึกแชมป์โลกนะคะพี่แหลมนะคะ ก็ได้แชมป์โลกมาเนาะถือว่าเนี่ยเหลือเพียงเท่านี้ค่ะเนี่ยเหลือกันแค่นี้แหละ อย่างละเหรียญแล้วก็ไปเจอเนื้ออ่าไปไปเจอเนื้อ ชุดกรรมการมาด้วยนะคะ ก็เลยแกะมาให้พี่ๆชมกันเลยนะคะ เหลือรายการอะไรบ้าง อยากจะบอกว่าราคาไปไกลแล้วนะคะ หลักร้อยไม่มีแน่นอน ราคาไปไกลแล้วค่ะ อย่างล่าสุดเนาะที่เห็นนะคะ แอดมินแจ้งมาอ่ะอย่างเนื้อนี้ ทองฝาบาทนะคะ ประมูลกันไปนะคะที่ สองพัน กว่าบาทแล้วนะคะ ก็เพราะฉะนั้น มีหลากหลายท่านก็จะบอกว่าโอ๊ยทำไมราคาแพงจังก็ด้วยประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ล้วนๆเลยค่ะ เพราะว่าทุกท่านห้อยแล้วประสบการณ์มีประสบการณ์กัน แล้วก็ เหรียญสร้างออกมาได้ดี รูปทรงสวยนะคะ คมชัดสวยงามมากๆ การลงยาหรือว่า ความชัดความลึกนะคะของเหรียญถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยงาม แล้วประสบการณ์ก็เยอะแยะมากมายนะคะ ตั้งแต่ตั้งแต่พี่แหลมแล้วเนาะถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ ที่ดีมากๆสำหรับชาวไทยเนาะก็เหลือเพียงแค่นี้ค่ะ ไม่มีแล้ว หมดแล้วหมดเลย เหลือรายการอะไรบ้าง อ๋อ มีรายการที่ เจ็ดจุดสาม ที่น้องปาไม่ได้เอามาโชว์นะคะ เพราะว่า อ่า เจ็ดจุดสาม เนี่ยเขาเป็นรายการเนื้อทองฝาบาท ก็คือสีอย่างนี้แหละค่ะ เป็นสีเหลืองๆเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นรายการของทองฝาบาทเช่นกัน แต่เป็นรายการ เจ็ดจุดสอง ค่ะ เนื้อฝาบาทลงยาสองสีนะคะ เขียวแดงเลขต้นด้วยของน้องปา นี่เลขต้นด้วย อ้าวขยับกันหมดเลย <laughs> โดนทีนึงอะล้มระเนระนาดเป็นโดมิโน เลขต้นด้วยนะคะ นี่เลย นี่ดูความสวยของเหรียญนะคะ เห็นไหม ความคมชัดของเหรียญสวยงามมากๆเลย เลขต้นด้วยค่ะ สองเก้า เหรียญสวยนะคะ ลงยาก็สวย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญหนึ่งรุ่นนะคะ ที่มีประสบการณ์เยอะมากๆในสายของหลวงพ่อท่าน หลวงปู่บุญมานะคะ ด้านหลังค่ะเป็นหนุมานค่ะ นี่เหรียญชนะศึกนะคะ รูปแบบยันก็สวยงาม หลวงพ่อท่านจะให้ยันกับลูกศิษย์เนาะที่สร้างนะคะ หลายๆท่านก็จะไปขอยันกับหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อท่านก็จะเขียนยันให้ให้เอามาอยู่ในหลังเหรียญหรือว่าเอามาอยู่ในวัตถุมงคลของท่านนะคะ จะได้ดูเข้มขลังนะคะ เวลาท่านเสกด้วย พิธีก็ดีนะคะ ท่านเสกก็ดี หลวงปู่ก็เสกดีมากๆ นี่ เห็นไหมคะ หลวงปู่บุญมานะคะ ล่าสุดนี้วัดเขาแก้วทองเนาะ ก็เป็นวัดแล้วนะคะ สำนักสงฆ์ ตอนแรกเป็นสำนักสงฆ์ ตอนนี้ได้เป็นวัดแล้วค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นหนุมานชนะศึกนะคะ นี่สวยงาม นี่เป็นรายการที่เนื้อทองฝาบาทนะคะ ลงยาเขียวแดง สวยค่ะ และที่สำคัญนะ คือเจอแล้วค่ะ ความจริงหายไป ก็เลยพยายามหามาจนได้นะคะ หาจนเจอค่ะ สำหรับเนื้อนี้ เป็นเนื้อเงินนะคะ เพิ่งแกะเมื่อกี้นี้แหละ เพราะว่า เดี๋ยวดูซองกระดาษให้หน่อย เพราะว่าเนี่ย เรื่องของเรื่องคือเขียนมากันอย่างเงี้ย ข้างหน้าเขียน สามจุดห้า อีกอันนึงเขียนเหมือนเหมือน สามจุดสี่ หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอ่ะจะเลขอะไรกันแน่ เลยตัดสินใจว่า เพราะว่า สามจุดห้า กับ สามจุดสี่ เนี่ยเขาคือเนื้อเงินเหมือนกัน ป้าก็เลยอ่ะแกะกันละกัน เลยตัดสินใจแกะ เพื่อจะได้รู้ว่าเขาจะเป็น สามจุดห้า หรือ สามจุดสี่ กันแน่ เพราะว่า สามจุดห้า เนี่ยเป็นเนื้อเงินเฉยๆค่ะ เป็นเงินบริสุทธิ์หนุมานเผือก แต่ สามจุดสี่ เนี่ยเป็นเนื้อเงินนะคะ ลงยาสีสีราชาวดีด้วย สวยมากๆเลยนะคะ นี่ สวยมากนี่ค่ะ ตรงนี้ก็ตามภาษาเนื้อเงินนะคะเขาจะมีคราบเขม่าดำน้องปาว่าถ้าเกิดไม่มีใครเอาน้องปาจะเดินไปจะลบดีไหมหรือว่าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะก็เอาไปลบเองเนาะลบได้ค่ะลบได้เอายังลบลบ นี่ สวยค่ะเป็นเนื้อเงินลงยานะคะเนื้อเงินลงยาราชาวดีนะคะ สวยงาม ด้านหลังค่ะ เลขสวยด้วยค่ะที่สำคัญให้ดูเลขค่ะสี่สี่ค่ะ รวมกันได้แปดนะคะสุดยอดมากเลขเบิ้ลสวยงามเลยค่ะ ไม่สี่สี่ก็ห้าห้านี่ค่ะน่าจะสี่สี่ค่ะเมื่อกี้น้องปลาส่องแล้วไม่มีม้วนหางตวัด เป็นเลขสี่สี่นะคะ สวยมากๆเลย นี่ เนื้อเงินลงยาราชาวดีนะคะ เดี๋ยวว่าจะไปเลี่ยมรักษาผิวเอาไว้อยู่ ถ้าเกิดไม่มีคนปิดวันสองวันนี้นะเดี๋ยวปาก็จะเอาไปเลี่ยมค่ะ เลขสวยด้วย แล้วก็มีแค่องค์เดียวแล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะหมดแล้ว ต่อไปก็อันนี้เป็นรายการเนื้อเงินลงยานะคะอ่าไม่ใช่เนื้อเงินค่ะทองฝาบาทลงยาค่ะส่วน เจ็ดจุดสาม เนี่ยเป็นรายการของเนื้อทองฝาบาทเฉยๆนะคะอีกสององค์นี้ที่น้องปาไม่ได้แกะนะคะก็คือรายการ แปดจุดสี่ นะคะเป็นเนื้อรมมันปูนะคะเป็นทองแดงรมมันปูค่ะแล้วส่วนเนื้อนี้นะคะเป็นทองแดงผิวไฟค่ะ หกจุดสาม กับหก เอ่อ แปดจุดสาม กับ แปดจุดสี่ นะคะรายการ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ประสบการณ์ดีจริงอ่ะเดี๋ยวน้องปักขยับหน่อย จะได้เห็นด้านหลัง นี่ ซึ่ง แปดจุดสี่ เนี่ยยังมีเหลือนะคะเท่ากับสามเหรียญนะนี่อันนี้นะคะ แปดจุดสี่ นะคะแต่ แปดจุดสาม เนี่ยที่เป็นผิวไฟนะคะไม่มีแล้วทองแดงผิวไฟไม่มีแล้วหมดแล้วหมดเลยนะคะไม่มีแล้วอ่ะ เดี๋ยวให้ชมข้างหลังเหรียญเป็นเหมือนกันค่ะเหมือนเหมือนกันทุกเหรียญค่ะ นี่ เป็นเหมือนกันทุกเหรียญนะคะ สวยค่ะเหรียญคมชัดลึกสวยงามอยู่แล้วค่ะ เหรียญดีเหรียญสวยอยู่แล้วค่ะเหลือแค่เหรียญนี้เหรียญเดียวค่ะสำหรับผิวไฟนะคะ สวยมากเลย นี่รายละเอียดดีสวยมากๆ มาเรามาดูด้านหลังกันดีกว่าชุดกรรมการ <laughs> ชุดกรรมการนะคะ ชุดกรรมการ ซึ่งในรุ่นนี้นะคะชุดกรรมการเนี่ยปกติเขาเป็นเหรียญปั๊มใช่ไหมอันนี้คือชุดชุดกรรมการนะคะมีสามเหรียญ ปกติเนี่ยคือเขาจะเป็นเหรียญปั๊มนะคะแต่จะมีอยู่เนื้อหนึ่งในชุดกรรมการนะคะก็คือรายการที่ เก้าจุดหนึ่ง จะเป็นเสมาหล่อค่ะเหล็กน้ำพี อ่ะเดี๋ยวหนูไปหยิบมาใกล้ๆตรงนี้ เป็นเสมาหล่อนะคะเหล็กน้ำพีนี่เลย สวยงามมากๆแล้วก็เลขต้นด้วยค่ะซึ่งเสมาหล่อเนี่ยเอ่อซึ่งชุดกรรมการเนี่ยสร้างห้าร้อยชุดเชียวนะ สร้างห้าร้อยชุดค่ะแต่ว่าน้องปลาเป็นเลขต้นด้วยนะคะ นี่ เลขสองหลักนะคะ เลขต้น อันนี้เป็นเสมาหล่อนะคะ ซึ่งทั้งรุ่นเนี่ยเขาไม่มีรายการหล่อนะ มีเพียงชุดกรรมการเท่านั้นค่ะ แล้วก็มีรายการนี้รายการเดียวในชุดกรรมการนะคะ ที่เป็นหล่อนะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ เหล็กน้ำพีมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวอยู่แล้ว นี่ ชนะศึกนะคะ สวยมาก คลาสสิกสุดๆเลยค่ะ สำหรับเหล็กน้ำพี ส่วนอีกสองเหรียญนะคะ ก็คือรายการ อัลปาก้าหน้าปอกลูกปืนนะคะ ขอบกระหนก อ่ะเดี๋ยวจะหยิบมาให้ดูใกล้ๆ อัลปาก้าหน้า ปอกลูกปืนขอบกระหนกนะคะ นี่เลย นี่เป็นอัลปาก้านะคะ หน้าปอกลูกปืนเป็นขอบกระหนกนะคะ ลงยาด้วย ไปดูสิ ลงยาเขียวเขียว นี่เป็นอัลปาก้านะคะ หน้าปอกลูกปืน แล้วก็ลงยาด้วยนะคะ ลงยาเขียวด้วย ด้านหลังก็สวยงาม ชนะศึก ชื่อก็ดีนะคะ ห้อยแล้วจะได้ชนะศึกนะคะ ชนะศึกชนะศัตรู ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ดีมากๆค่ะ อันดับหนึ่งแหละเพราะว่าในสายของหลวงพ่อนะคะ เสมารุ่นนี้ เพราะว่า รายการทุกรายการเนี่ยจองเต็มร้อนแรงกันตั้งแต่ตอน เปิดจองแล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนเปิดจองเลย ที่เต็มยอดเต็มมันไวมากๆเลยกว่าจะแย่งกันมาได้นะคะ ตอนนั้นจำได้ คือแบบวิ่งหากันเยอะมาก วิ่งหายอด ต่อไปนะคะ อีกหนึ่งรายการในชุด กรรมการเนาะ เป็นทองแดงนะคะ นี่เลย เป็นทองแดงลงยานะคะ อ่ะไม่ใช่สิ เป็นอัลปาก้าหน้าทองแดงค่ะ ขอบกระหนกทองแดงลงยาลายธงชาติ อืม เป็นอัลปาก้า น้องปานึกว่าเป็นทองแดงนะเนี่ย เป็นอัลปาก้าค่ะ อ๋อ น้องปาไม่ได้ดูข้างๆ นี่ข้างๆนะคะ เป็นอัลปาก้าค่ะ แล้วก็เป็นหน้าทองแดง อัลปาก้าหน้าทองแดงขอบกระหนกทองแดงลงยาลายธงชาติ โอ้ เป็นอัลปาก้าด้วย สวยงาม คือ เก้าจุดสอง และ เก้าจุดสาม คือเนื้ออัลปาก้านะคะ ส่วน เก้าจุดหนึ่ง เนี่ย อ่า คือเสมาหล่อเหล็กน้ำพี ลงยาลายธงชาตินะคะ สวย นี่คือด้านหลัง อืม สวยงาม ก็เรื่องราคานะคะ เดี๋ยวน้องปาจะ โพสต์เอาไว้ใต้คลิปนะคะ คอมเมนต์แรกนะ ราคาแรงแน่นอนค่ะ เพราะว่าด้วยที่ว่าพระมีประสบการณ์และก็ผ่านมานานหลายปีแล้ว หลายท่านบอกทำไมราคาแรงจัง ราคาแรงจัง ปาขายตามท้องตลาดค่ะ ราคาเขาก็เป็นไปตามกลไกที่เขาเล่นหากันนะคะ เพราะว่า เราจะมีทีมงานนะคะในการดูราคาอยู่แล้วนะคะในการเช็คราคา เพราะว่าก็จะขายราคาใกล้ๆกัน เพราะว่าพี่ๆน้องๆศูนย์จองคือ คือเป็นเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นเพื่อนกันทุกศูนย์ เพราะฉะนั้นเราจะไปขายต่ำกว่าหรือมากกว่าแรงกว่าจนเกินไปเนี่ยเออมันก็ตัดราคากันก็ไอ้นี่กันเดี๋ยวก็จะมีปัญหากัน เพราะฉะนั้นก็เป็นไปตามตามราคาตลาดค่ะ และที่สำคัญแทบจะไม่มี ใครมีแล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเก็บบูชากันมากกว่านะคะ แทบไม่ไม่ไม่ใช่พระที่แบบว่าออกมาหมุนเวียนกันแล้วตอนนี้นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ได้ไปก็คือเก็บห้อยบูชา เพราะว่าพระดีเสกดีนะคะ พิธีดีเกจิก็ดี นะคะ เหรียญก็สวยงามนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือมีประสบการณ์เยอะด้วยเหรียญก็เลยทำให้มีหลากหลายท่าน เก็บกันเกือบทุกท่านแหละ ไม่ค่อยไม่ค่อยเอาออกมา ออกมาปล่อยเนาะอืม ซึ่งนกพาก็เหลือเพียงเท่านี้ค่ะ นี่เลย โอเค ก็หมดแล้วหมดเลยเนาะ เดี๋ยวแจ้งให้อีกทีนึงนะคะ เรื่องราคาอ้อส่วนชุดกรรมการน้องปาขอไปแบบชุดกรรมการนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเลขเดียวกัน ไม่มีการออกแยกนะคะ น้องปาขอเป็นปิดยกชุดนะคะ ทั้งชุดเลยไม่ออกแยกนะคะ นี่เลย โอเค ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวท สวัสดีค่ะ เหลือเท่านี้นะคะ เดี๋ยวแจ้งเรื่องราคาแล้วก็เนื้อให้นะคะ ว่าเหลือรายการอะไรบ้างค่ะ ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะคะ ติดตามช่อง YouTube ของร้านเกจิมหาเวทไว้ด้วยนะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ